เปิดโพสต์ลิซ่า BLACKPINK ถึงบลิ๊งค์ไทย อ่านแล้วใจฟู อวดคนทั้งโลก มาเมืองไทยทีไร ก็รู้สึกแฮปปี้ เหมือนได้กลับบ้านจริงๆ สำหรับศิลปินสาวคนเก่ง ลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ที่ล่าสุดเพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok Encore ของสี่สาว BLACKPINK ซึ่งช่วงหนึ่งลิซ่าได้พูดบนเวทีว่า ทุกครั้งที่มาไทย หนูรู้สึกเหมือนได้กลับมาเติมน้ำมัน เหมือนมาเติมพลัง อาจจะเป็นเพราะที่นี่คือบ้านหนูด้วยค่ะ แค่ได้มาอยู่ในโมเมนต์นี้ ได้มองตาทุกคน ก็รู้แล้วว่าทุกคนคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณมากนะคะ และล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมาลิซ่าก็ได้เดินทางกลับเกาหลีใต้แล้ว เพื่อไปลุยงาน แต่ก่อนกลับ เธอยังได้โพสต์ภาพช่วงเวลาดีๆในประเทศไทย พร้อมฝากข้อความถึงบลิ๊งค์ชาวไทยว่า บลิ๊งค์ไทยเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ งานนี้เหล่าบลิ๊งค์ใจละลาย ไม่ให้หลงรักยังไงไหว จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ